ค่ะช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ มื้อนี้ลิ้นนั่นยางน้ำก้น แอส15โลกับน้องม่อนนะคะเด้อมื้อนี้อาจารย์นี่ให้ทำภารกิจรื้อนะคะรื้อป้ายออกแล้วเด้อค่ะ ก็จะเป็นตำนานนะคะ เหลือแต่ตำนานแล้ว ลิ้นตื่นมาเช้าขึ้นมานี่ลิ้นก็ซองเห็นอยู่ค่ะ แอส15โลเพิ่นก็เฮ็ดงานแต่เช้าเลย กับน้องม่อน พากันเฮ็ดงานแต่เช้ากันหมดทุกคนนั่นแหละค่ะตื่นกันแต่เช้า รื้อป้ายออกแล้วบัดเนี้ยสนามชนไก่ก็ไม่มีแล้วนะคะ มาสนามชนไก่จอดรถด้านนี้ คุณพ่อสวัสดีค่ะ โอ้ใส่เสื้อสีหวานแววแท้
<chuckles>
โอ้ยใจหายเลยเนาะพ่อเนาะ
เห็นว่า
ใจหายคิด
มันกลายเป็นตำนานแล้วบาดนี้
เป็นตำนานคิดเห็นมือแรกเนาะมือแรกคนหลายหลายจอดรถทั้งฝั่งนี้
อืม
นะคะร้านฝั่งโน้น
หาที่จอดรถบ่ได้เลยครับ
แม่นค่ะแล้วก็มองนั่นเต็มเลย
แต่ก่อนโควิดบ่ทันมา
มองฝั่ง
ตอนโควิดบ่ทันมานี่โอ้ยสนามไก่ คนหลาย
มันเงียบเหงาสุดๆช่วงอันโควิดเนาะพ่อเนาะ
ครับหลังจากโควิดมาก็ห่างเหินไปก็เลย ห่างไปเรื่อยๆ
แม่นค่ะคนก็หาเงินเพิ่มค่ะหาเงินใหม่ ก็จะกลายเป็นตำนานแล้วเนาะค่ะเนาะพ่อเนาะ
กลายเป็นตำนานสนามไก่
ครั้งหนึ่งเนาะ
ของนานาชาติอุบล
นะคะ มาจับใส่พ่อแล้ว
นะ
ก่อนมีกัน
บ่มีจักอัน
อันนี้น้องวุฒิด้วยค่ะ
อยู่ในห้องเลยครับ
มันบ่เอามานี่แหล้วมันเลยบ่มี
เฮ้ย ครับตะปูนี่
วันนี้ลิงก็จะตามถ่ายนะคะแอดกับอาร์มนะคะมาให้ดูนะคะว่าหลังจากที่ เอาป้ายออกแล้วก็ มาพรวนดินต่อ <laughs> ก็คือขยันนะพ่อ
อืม
ฮะ ก็ขยันแท้ ไอแอดแล้วท่านเจ้าท่านได้มีเมียอยู่บ่ฮะ
บ่ครับ ผมยังโสดอยู่เลยครับ
บ่ อ๋อยังโสดอยู่ใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อบ่ทันได้เคยมีเลยบ่คะหรือว่ามีแล้วอ๋อ
บ่ บ่เคยมีเลยครับ
บ่ทันได้เคยมี
บ่เคยมีเมีย
บ่อยากได้ติหือจังใดเนี่ย
เอ้า
บ่อยากได้ดิขี้ข้าน
เอ้าก็อยากได้สิไปหาอยู่ไสเนาะ
<laughs> เบิ่งเด้อค่ะเราขยันขยันในแอดค่ะสาวๆคนไหนนะคะ สาวๆคนไหนนะคะสนใจนะคะติดต่อมาเลยนะคะแอด15โล เจ้าเป็นนั่น ME ยัง
ME4 ครับ
MEC นะคะอู้เจ้าคือเลือกเลข4
ฮะ
เลข4เนี่ยมันบ่ดีเด้ คนจีนเขาถือนะเลข4เนี่ยเจ้าคือบ่เอาเลข8เลข6ไปจังซั่นนะ
เอามาตามลำดับ
<laughs>
มาตามลำดับ
ME4 นะคะอย่าลืมโหวตนะคะอย่าลืมเชียร์ลืมโหวตนะคะเนี่ยค่ะขยันขยัน
ครับผม
ทำงานตลอดเวลาเลย นี่อันนี้คือดอก
ดาวเรือง
ดาวเรือง อันสิมีมือหยุดบ่ลิ้นสิจ้างให้ไปปลูกอยู่อันนั้นคือกันอยู่บ้านลิ้นบริเวณหลายหลายแต่ว่าเสี่ยปูเราบ่เฮ็ด <laughs> เราบ่มีมือว่างนะคะเราบ่มีมือว่างเราเฮ็ดงานอยู่ตลอด นี่ค่ะ อยู่หน้าบ้านลิ้นน่ะก็อยากปลูกไว้เด้แต่ว่า มันบ่มีคนเฮ็ด
ครับผม
เสี่ยปุ๊เราบอกว่า อันเทพื้นไปเลยอย่าใส่ไม่ยากน้ำผัวว่าซั่น <laughs> โอเคค่ะลิ้นจะตามติดชีวิตให้ดูนะคะ ว่าแต่ละคนทำอะไร เดี๋ยวไปดูที่คนอื่นเขาทำอะไรอีกค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่โอเล่ด้วยจ้ะเด้อ ME ยังเจ้าอ่ะ
โอเล่ครับ ที่สองครับ
ME 2นะคะ ฝากเชียร์ฝากโหวตด้วยนะคะ อยู่ประจำตรงนี้นะคะ
ธูปเทียนดอกไม้ครับ
อยู่ประจำธูปเทียนดอกไม้นะคะ อันนี้ก็คือว่า
ครับ
เอาริบบิ้นมันเขียนยังสิตี
ครับริบบิ้นแดงก็ซื้อบูชา20
ริบ
บาทครับ
อ๋อริบบิ้น
เขียนชื่อปลูกต้นไม้ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานปู่ย่าครับ
อืมค่ะ
อะไรก็ เขียนชื่อปลูกต้นไม้แบบข้างในครับข้างใน
อ๋อค่ะ นี่แหละค่ะ เขียนชื่อนะคะ20 บาท
ต้นไม้
ค่ะ ME 2นะคะ ฝากด้วยนะคะ อย่าลืมเชียร์ อย่าลืมโหวตเด้อ โอเคค่ะ อยู่ประจำตรงนี้นะคะจ้าสวัสดีค่ะ อ้าวน้องทัศน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กวาดสนามเนาะค่ะเนาะ เป็นหลายแผนกเจ้าอ่ะ
ครับ
ทุกอย่างเลยแต่ว่าได้ใช้เสืออันได้ใช้เสือพนักงานเนี่ยค่ะ ปกติคน
เดี๋ยวเสร็จนี่ก็ เสิร์ฟครับ
ไปเสิร์ฟอ๋อกวาดนี่แล้วก็เสิร์ฟ
ครับ
โอเคโอเคค่ะ ตั้งใจเฮ็ดงานเจ้าเป็นอีหยัง
เยอะครับ
ME อีหยัง
ME 5ครับผม
ช่วยโหวตด้วยนะคะ ME 5นะคะผมโหวตผมด้วยนะคะโหวตเยอะๆโอเดีย
ครับผม
น้องทัศน์ค่ะน้องทัศน์น้องทัศน์ แล้วเราก็จะมาแอบถ่ายชายผู้ซึ่งตั้งหน้าตั้งตาทำงานดีมากนะคะ ก้มหน้าก้มตาดีแท้เพื่อนนี่ค่ะถ้าเห็นไกลๆเด้อ จะ FC ที่ถล่มแล้ว
บอกกล้องหน่อยอ่ะ
FC จะถล่มแล้วค่ะ หลังจากที่ถือไอ้จันนี่อบรมมาด้วยค่ะเด้อแล้วก็ อาจจะมีเรื่องเครียดอะค่ะช่วงนั้นเนาะ ไอ้จอนนี่ให้โอกาสแล้ว FC ทุกคนก็ต้องให้โอกาสด้วยค่ะเด้อ เนาะเพราะว่าไอ้จอนนี่เราพิจารณาดูแล้ว ว่าก็น่าจะคุยกันได้อยู่ ก็ต้องให้โอกาสน้องเขาต่อไปอะค่ะ นี่แหละแล้วก็ตั้งใจเฮ็ดงาน แต่มื้อเช้านี่ลิ้นเห็นแต่เช้าๆค่ะแต่ตั้งแต่7 โมงเลยมั้ง7 โมง6 โมงอะพักกันมา เก็บขยะแม่นบ่ ลิ้นเห็นอยู่ค่ะแต่เช้าเลย เห็นอาร์มนี่แหละมาเก็บขยะแต่เช้ากับแอด
งานแต่เช้าเลย
แมนค่ะ ลิ้นกับนั่นอยู่แต่ลิ้นไม่ได้ออกมาทายลิ้นซองออกมาจากบ้านเลียวเห็นแล้วอยู่ นี่ค่ะบ่ได้เว้าสั่งถือบ่ให้เว้าเด้อค่ะเด้อ โดนสั่งห้ามไม่ให้พูดนะเอาพ่อค้าพูดแทนแล้วกัน
ทุกอย่าง ทุกอย่างคือคอนเทนต์ครับผมเป็นคนดีแล้วครับ
<laughs>
สู้ๆนะอาร์ม
จะเอา
สู้ๆให้กำลังใจไม่ใช่แบบนี้นะ
<laughs> อย่า
ให้กำลังใจครับสู้ๆครับ
วันนี้เราจะตามติดชีวิตอาร์มนะคะ อาร์มนิรนามอุ้ยเจ้าขึ้นหนาบูแท้ยิ้มหน่อยค่ะ สู้ๆค่ะยิ้มครับผม สู้ๆนะครับ <laughs> อามบอกว่าด่าได้แต่อย่าแรงนะครับ <laughs> ด่าได้ครับแต่อย่าแรง
ตอนนี้คะแนนเจ้าติดลบอยู่ 99 ก็ต้องทำยังไงก็ได้
เจ้า ME อย่างเจ้า ME อย่าง
3 ครับ
ME 3ช่วยเชียร์ ME 3หน่อยนะครับ
ME 3สู้ๆพี่ให้กำลังใจ
ME 3สู้ๆ <laughs>
หลังข่าวเหรอ
ตามติดชีวิตแต่ละคนม่อน ME อย่างเนาะม่อนน่ะ ME อย่าง ม่อน ME 6
6ครับ
โอเคโอเคค่ะ เอาผู้ใดซีโหวตซีเชียร์ก็เอาเด้อ
ม่อน
ME 3
ม่อน6 โต้ง7
เจ้า2 2แล้วก็อาร์ม3อ๋อไล่ไม้ ME 1คือ
หนึ่งคือเบลครับ
เบล ME 2 คือ
สองคือโอเล่ครับ
โอเล่ ME 3คือ
คืออาร์ม
อาร์ม ME 4พี่แอด
คือสี่แอดครับ
ME 5
ห้า แอดทัชครับ
ทัด ME
ม่อนครับ
6ม่อน
ม่อนวิวไว
ME 7โต้ง แต่ว่าตอนนี้โต้งไม่อยู่นะคะ
โต้งครับ
โดนเจ้าหน้าที่ล็อกขาไปแล้วค่ะ
โต้งไม่ เราขาไปแล้วเดี๋ยวจะมาส่งครับลุ้นดูครับว่าจะมาส่งไหมครับบ่ายนี้ ถ้าไม่มาส่งก็ต้อง
เรียบร้อยให้พี่จอนนี่ไปตามนะคะเด้อว่าที่นักร้อง100
ไปตามเรียบร้อย
ล้านแล้วว่ะ
รอดูช่วงบ่ายจะมาส่งไหมครับ
จ้าโอเคโอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะหา ME ที่เท่าไหร่คะ
ME 6ครับ
ME 6นะคะ อย่าลืมโหวตลืมเชียร์ ME 6เด้อค่ะ น้องม่อนนะคะ
บ่ บ่ขอสละสิทธิ์ครับบ่ลงแข่งนำหมู่ครับขอสละสิทธิ์บ่ขอสละสิทธิ์สละสิทธิ์
อะ อะ สละสิทธิ์ดิ สละสิทธิ์เทศหยัง
บ่อยากแข่งกับหมู่
อ๋อแต่แข่งเขาได้อีหยังชนะ
บ่รู้
อ๋อ อันนี้ยังอะ
พี่จอนนี่จะมีรางวัลให้
รางวัลยังโมโหยังไม่เป็นที่เปิดเผยนะคะ ก็สละสิทธิ์ไว้แท้
สละสิทธิ์ครับ
แข่งน้ำเขาแน่มันยังสีม่วน
<laughs>
FC เขาอยากโหวตอยู่ ME 6นะคะ ME
ครับผม
6เลขดีก็มูได้เจ้าเนี่ยเลข ME 6นี่
แม่นบ่
จ้าจ้าโอเคค่ะอย่าลืมเชียร์นะคะดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามช่องมันเด้อ
จ้า 8,000 กว่าแล้วมาอยู่อาทิตย์เดียวนะแซงหน้าคนอื่นไปแล้ว
ครับมัน WY ครับผมขอบคุณครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะนมค่ะ
ครับผม
ค่ะ เมื่อกี้นี้เพื่อนบอกเพื่อนเอาไปให้ไอ้จอนนี่แล้วค่ะเนี่ยค่ะ ฝากกางเกงมาให้แอดเอาก็
สวัสดีครับ
มีข้าวสาร
สวัสดีครับ
มีพวกข้าวสารมีเสื้อผ้าเอามาให้ น้องๆ แก๊งมาแต่ไสอีก <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแทนทีมงานทุกคนด้วยค่ะ ขอให้รวยๆค่ะ เจริญเจริญขอบคุณค่ะจ้ะจ้ะเดินทางปลอดภัยด้วยค่ะจ้ะ
ครับสวัสดีครับ